ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสอง กดดันทุกคน ห้าสี่สามสองอ่ะค่ะ กับหน้าที่การเป็น เอ็ม ซี ใน ใน Thailand Music Countdown ค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะอ๋อพี่เหรอ
อ่ะแนะนำตัวก่อนแนะนำ
อ่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ Mabel นะคะ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี Mabel ค่ะตอนนี้
ครับผมก็ <laughs> สวัสดีครับผมNuNew ครับก็รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี NuNew เหมือนกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มิเคล่าจากวง Mix Fruit นะคะ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี มิเคล่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับแบบประเทศไทยเราจะมีรายการเพลงที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ดีใจมากเลยครับจริงๆผมมาดูรายการ
ดีใจค่ะ
THAILAND Countdown อยู่แล้วครับใช่ของทางเกาหลีก็รู้สึกว่าแบบเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วอยากให้ประเทศไทยมีรายการแบบนี้ซึ่งในวันนี้กำลังจะมีแล้วครับแล้วรู้สึกว่าเป็นรายการที่ เหมือนเปิดโอกาสให้ศิลปินทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะสังกัดไหนค่ายไหนแนวเพลงแบบไหน generation ไหนได้มาโชว์ศักยภาพของตัวเองบนเวทีที่สวยงามขนาดนี้ครับดีใจมากเลย
ในฐานะที่เป็นศิลปินรู้สึกไงแบบมีพื้นที่ให้เราได้แบบแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นเป็นอีกหนึ่งเวทีเลย
ดีใจค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรายังมีอีกหลาย ๆ วงมาก ๆ ค่ะ มีอีกหลายศิลปินที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ ที เอ็ม ซี ได้เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนทุกๆแนวแล้วค่ะ ได้มาโชว์ศักยภาพ
กับหน้าที่นอกจากเป็นศิลปินแล้วก็คือเป็นเป็น เอ็ม ซี ในรายการด้วย
ใช่
ยากง่ายยังไงบ้างคะ
เอ่อด้วยความที่
ไม่คิดว่าน่าจะคล่องนะ
เอ้ย ด้วยความที่เป็นต่างชาติก็น่าจะคล่องอยู่
<laughs>
เอ่อค่ะก็เอ่อรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะมันก็แบบเหมือน challenging ไปในตัวเราได้ปกติเราก็จะมีหน้าที่ร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเพลงอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านการบทพูด ผ่านสคริปต์ว่าพูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
ก็ดีใจแล้วก็ challenging เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายในเอ่อบทบาทนี้
แต่จริงๆอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มีกันแค่สามคนนะ
อ๋อใช
เรามีเต้า
่ค่ะ
เรามีพี่ต้าห์อู๋อีกหนึ่งคนครับแต่ว่าวันนี้พี่ต้าห์อู๋ติดธุระก็เลยเหลือแค่สามคนครับก็จะเหงาๆนิดนึงก็
เรามีพี่ต้าอู่
จริงๆการเป็น เอ็ม ซี ผมก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันครับเคยเป็นแค่แบบตอนประถมมัธยมซึ่งนานมากๆแล้วแล้วไม่ใช่ เอ็ม ซี จริงจังด้วยครับแต่ในวันนี้
พิธีกรโรงเรียน
เป็นพิธีกรโรงเรียนแต่ในวันนี้ได้รับได้รับเกียรติให้แล้วก็ได้รับโอกาสให้ได้มาเป็น เอ็ม ซี จริงจังเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยครับจริงๆตอนแรกที่รู้ว่าต้องเป็น เอ็ม ซี ก็ กดดันเหมือนกันครับยังแบบกังวลมากๆว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าปกติพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบชอบลิ้นพันด้วยก็ต้องทำบ้านเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ฝึกเยอะเลยค่ะหนู หนูพูดไม่เก่งแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยค่ะสองอย่างผสมกันแล้วก็
อาจจะเป็นเสน่ห์ของเรา
ใช่ค่ะ อย่างแรกก็อยากขอบคุณค่ะที่ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ แล้วก็กดดันมากๆค่ะ ยอมรับเลยว่าเครียดมากๆตอนที่รู้ว่าเราจะได้รับหน้าที่นี้ แต่ว่าพร้อมมากค่ะ แบบอยากอยากลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ แล้วพอได้ลองจริงๆก็โอเคเราก็ทำได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะพัฒนาในส่วนนี้ไปได้ อีกค่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดตอนที่ถ่ายไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนตอนถ่ายไปแบบมีความเข้าขากันยังไงบ้างสี่คน
เหมือนกันนะคะ
เหมือนจะแยก
หรือ
เข้าคู่กันก็ได้เออ
หรือเป็นคู่คู่ยังไง
ก็
เอ่อตอนนี้ยังพูดมากไม่ค่อยได้
พูดได้ไม่ได้
พูดได้ไหมนะ
อะค่ะขออุ๊บไว้ก่อนนะคะพี่พี่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอดูในรายการกันนะคะรอลุ้นไปพร้อมกันค่ะว่าเอฟ
ใช่ค่ะ
ซี จะเป็นยังไง
คือนอกจากเป็น เอ็ม ซี แล้วก็จะมีโชว์ของเราด้วยใช่ไหม
อ่า
เป็นไงบ้างไปตรงเวทีเมื่อกี้ดูจาก trailer ก็คืออลังการมาก
หนูเห็นหนูเพิ่งเห็นของมิลลิกับพี่ไฮายหนูอยากดูแล้วอ่ะ
เออเป็นไง แล้วของคนอื่นมีด้วยไหมแบบมี
เมื่อกี้หนูออกมาไม่ทัน
เราอ่ะ มีของคู่เราด้วย
จริงเหรอคะ
อ่า
เหมือนจะได้ยินแค่เสียงครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลย
ใช่ยังไม่เห็นภาพ อยากเห็นแล้วค่ะ
ก็อืมรู้สึกแปลกใหม่ดีครับบางทีอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่ส่งเวทีส่งโชว์ให้เราด้วยกันเองบางทีปันบางวันอาจจะเป็น
อ่า
เอ็ม ซี นุนิวยืนอยู่กับ เอ็ม ซี มิเคล่าแล้วบอกว่าโชว์ต่อไปเป็นโชว์สุดพิเศษจาก เอ็ม ซี มิเคล่าของเรานั่นเอง เอ็ม ซี Mabel ของเรานั่นเอง
ก็ส่งให้ตัวเองแล้วก็โชว์เองเลย
ก็แอบเขินอยู่
ก็คือเหมือนกัน
อะไรใหม่ๆค่ะ
เพราะเมื่อกี้แบบกระแสตอบรับหลังจากที่แบบเหมือนเปิดตัวไปก่อนอันนี้ก็กระแสตอบรับดีมากเลยในฐานะเราเป็น เอ็ม ซี รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจขอบคุณทุกคนมากค่ะที่สนใจรายการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะก็
ดีใจมาก
อยากฝากรายการพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนรวมถึงพี่ต้าอู่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
วันแรกวันอาทิตย์นี้สิบสอง
สิบสองค่ะ
ใช่สิบสองพฤษภาค่ะ
ครับ
ช่องสามห้าโมงครึ่งค่ะ
ครับ
แล้วสาม
และด้วยความที่รายการมันเป็นรายการดังมาจากเกาหลีเนอะน้องๆในฐานะที่เป็น เอ็ม ซี ตัวแทนประเทศไทยยิ่งใหญ่ไหมกดดันมากขนาดไหน
เอ่อถามว่ากด
กดดันค่ะเพราะว่าหนูได้ได้ดูแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าเขาทำไว้ดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะ เอ็ม ซี ค่ะ ก็เลยมากดดันที่เราว่าเราจะทำออกมาได้ดีเท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามพัฒนาอยู่ค่ะ พยายามอัดคลิปตัวเองตอนซ้อม แล้วก็ถ้าพูดผิดลิ้นพันก็จะตีตัวเองค่ะ เพราะว่าหยุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหดจัง
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนพูดพูดลิ้นพันแล้วพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็เลยต้องอัดคลิปไว้ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน สิบสองนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของชาร์ตเพลงด้วยใช่ไหมพิเศษ
ชาร์ตเพลงอ๋อก็จริงๆในรายการ จะมีแบบจริงๆรายการจะคอยในรายการจะคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบตลอดเลยครับว่าตอนนี้ข่าวสารวงการเพลงเป็นยังไงบ้างครับก็จะเป็นพวกเรานี่แหละครับที่คอยรายงานครับใช่แล้วก็ในแต่ละ อี พี ก็จะมีศิลปินหลายวงหลายโชว์มากๆเลยที่ได้มาโชว์ครับซึ่งอยากจะบอกอยากจะนำเสนอมากว่ากราฟิกของรายการของเราสวยงามมากๆครับซึ่งเราได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เวทีถ้าทุกคนเห็นก็จะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแน่ๆ
นอกจากเราสามคนยังมีพี่ต้าหูด้วย
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนถ่ายไปถึงสามเทปแล้วเนาะได้แบบเจอกันยังไงแล้วก็แบบพี่ต้าหูมี
ค่ะ
skill ยังไงบ้าง
อ๋อ นี่มิเคล่าเจอพี่ต้าอู ก็เอ่อพี่ต้าอูเก่งมากค่ะ professional มากๆ ก็ต้องรอดูในรายการนะคะว่าจะเข้าคู่กับคนไหนอาจจะสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ต้องรอดูฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูสี่คนด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วแล้ว
พวกหนูจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ
อะไรอะค่ะ stage ที่เกาหลีอะเนาะเขาจะมี fairy ending กันอะไรเงี้ยค่ะเออ ending fairy
ค่ะ
ขอท่าของแต่ละคนหน่อยสิคะ
อ๋อ
เราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
ยังไม่ขอเลยแต่หนูทำแล้วเมื่อกี้
ห้ามยอมห้ามยอมกัน
อ๋อเราต้องหายใจใช่ไหม
เราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
ได้กลับบ้านไหม
คะ
ว่านี้ว่าเมื่อกี้ต้องมาท่าไหนจากบ้าน
ต้องหายใจแรง
มาเบลได้อีกลูก
จริงเหรอคะ
มาเบลเบาไป
เบลเบาไป
หายใจแรงหายใจแรงเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เขินอ่ะไม่เคยทำเลยอะครับ
นูนิวอย่ายอมลูก
เฮ้ยไป
ผมเหรอ
นูนิวไปหนึ่งสองสาม
ไป สองสาม
สมมุติว่า high note เสร็จ
โอ๊ย
นี่ออกแนวหอบ
มันขึ้นใจขึ้นใจ
นี่ออกหอบครับ
โอเคขอบคุณค่ะเปิดนิดนึงมองกล้องรวมๆมองแล้วหายใจเหนื่อยมากสัมภาษณ์เหนื่อยมาก
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะสามคนนะคะหนึ่งสองสามค่ะโอ๊ยขอโทษค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ค่ะขอโทษเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสามค่ะโอเคขอบคุณ ต่อกล้องนี้นะคะ
หนึ่งสองสามค่ะขอบคุณครับ
ต่อกล้องนี้นะคะสามนะ ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ไม่มีทั้งสอง
ขอกล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้ต่อนะ
ขอกล้องนี้นะคะช่องสามเลยค่ะ
พี่พี่ทางซ้ายขอ พี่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 ทางซ้ายเดี๋ยวขอบ้างนะลูก หันทางซ้ายให้พี่ด้วยลูกขอขยับมาทางนี้ด้วยโอเคถ่ายกล้องด้านนี้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกล้องหเลยค่ะ
วิดีโอนะคะ
โพสไปโพสโพสสวยๆลูก เพชรเพชรไปเลยให้มั่นใจเลิศที่สุดเลิศมากสุดยอด
ขอวิดีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ
โอเคสามคนขออนุญาตฝั่งนี้พี่นะ
พี่พี่ทางซ้ายเดี๋ยวขอบ้างนะลูก
ขอตรงกลางหน่อยค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ โอเคนะข้างหลังข้างหลัง
ซ้ายอีกที เริ่มใหม่เริ่มไว
ต่อไปนู้นนู้นเดี่ยวนะ
ของกล้องนี้ละค่ะ
เอ๊ะกล้องงานกล้องงาน กล้องงาน
ได้แค่สองทุ่มค่ะเดี๋ยวมีสัมภาษณ์
กล้องงาน
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ